ต้นดอกหญ้าที่เขาเอาไปทำอาหารได้จะเป็นแบบไหนนะกินได้ใช่ไหมครับโอ้นี่บานแล้วดึงเลยเนาะอันนี้เห็ดพิษนะแต่ว่าสวยต้องมากับชาวบ้านกับคนที่ชำนาญนะครับก็จะได้แต่ละกอนะหวานมันอ่ะมันหนักเลยนะเนี่ย
โอ้หนักนะเนี่ย
สวยงามมากเจอแค่นี้นะสวัสดีกับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเราหลังจากที่เราไปกู้เอากุ้งที่อ่างเก็บน้ำห้วยงูนะครับนะชื่อก็ค่อนข้างน่ากลัวนะดีไม่ได้งูนะตอนนี้เราก็จะรวมทีมกันไปหาต้นดอกหญ้านะซึ่งอ่าดอกหญ้านี่คือเขาเอาไปทำไม้กวาดที่เราเห็นกันบ่อยๆนะกวาดพื้นกวาดอะไรนะรอบนี้เราไปหาต้นเสร็จแล้วเอามาทำกินนะน้าแป้งบอกว่าอะไรนะมีสิบห้าใช้สิบห้าต้นถึงจะทำกินได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเราก็ไม่เคยเห็นวิธีการเก็บนะ
ค่ะ
อ๋อก็เอามือชูเปอร์ทุกคนนะครับเอามือชูเปอร์ครับไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับโอ้โหมาจุดใหม่ที่เราจะไปหาต้นดอกหญ้านะครับอึ๊บอ่ะโอ้นำทีมโดยน้าแป้งนะแล้วก็มีใครเอ่ยเนี่ยทักทายหน่อย
ใครเอ่ยทักทายหน่อยนะแป้งใครคะน้องอะไรน้องอะไรคะ
น้องซื้อค่ะ
น้องซื้อโอโมชูเปอร์ครับนี่มาช่วยเราร่วมทริปกับเราเนาะนี่
รอหรือจะรอ
อ่ะ
โอ้หนาวเหรอคะ
หนาวแล้วครับเนี่ย
หน่อคือหน่อดอกไม้กวาดเนาะโอ้
หน่อดอกไม้กวาด
นึกว่าหน่อไม้ไม่ใช่เนาะ
จอดจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ได้เนาะ
จอดได้ค่ะ
ครับอ่ะ
แล้วถ้าเราเอาเสร็จเราจะลงไปที่นี่ลงไปกินข้าวที่
โอ
โอ้โห
้ในป่าเลย
ค่ะ
นี่นะคะโอเคห้างใครคะนี่
ห้ามพี่ค่ะ
โอ้มีห้างหลายห้างนะคะ
ค่ะ
เจ้าแม่ห้างเยอะนะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> น้าแป้งเราครับก็เดี๋ยวเราจะรวมทีมกันไปหาต้นดอกหญ้านะ
ค่ะ
ก็ไม่เคยหามาก่อนนี่เป็นครั้งแรกของ beerทริปนะ
ค่ะ
ที่เราจะได้ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับป่ะเดี๋ยวให้น้าแป้งนำทางแล้วครับนำทีมเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับตอนนี้ทีมเราก็ค่อนข้างจะไม่เหงานะมีหลายคนเลยเนาะ
ค่ะ
ครับก็มา
ขึ้นทางนี้เลย
ติดตามรับชมนะครับ
ขึ้นดอยเลยค่ะ
ว่าต้นดอกหญ้าที่เขาเอาไปทำอาหารได้จะเป็นแบบไหนนะอ่ะ
ค่ะ
ไปดูแล้วกันนะต้องเดินดีๆระวังลื่นนะครับอ่ะอันนี้คือเขาเรียกว่าป่าอะไรครับเนี่ย
นี่เหรอครับป่า
ป่าสนนะครับนะครับป่าป่าสนก็มาติดตามกันเรื่อยๆครับ
อันนี้ เราจะต้องเลือกเอาด้วยว่าอันไหนมันยอดอ่อน
อ๋อพี่เบียร์
ครับ
ๆแต่อันนี้มันเล็กมันใช้ไม่ได้ค่ะเราจะต้อง
อ๋ออันนี้คือต้นแบบนี้หรือเปล่าครับน้าแป้ง
แต่มันเล็กค่ะ
โอ้
อันนี้เล็ก
เอาใหญ่ๆว่ะ
อ๋อนี่คือเล็กกินไม่ได้นี่คือต้นดอกหญ้านะครับที่เขาเอาไปทำไม้กวาดเห็นไหมอันนี้คือเล็กอยู่นะ
เราจะมาทำเป็นเมนู
แต่ว่ารอบนี้เราไม่ทำไม้กวาดเราทำอาหารเลยครับ
กินไม่กวาดละกันวันนี้
ครับ โอ้โหไป เดินไปเรื่อยทางค่อนข้างจะชันนิดนึงนะครับ
ขาเริ่มลากแล้วค่ะ
อ่ะ นี่ก็
นี่ค่ะเห็ดเกี้ย
ไหน
ฮะมีเห็ดเกี้ยเหรอไหนนะ
อันนี้เขากินได้ได้ใช่ค่ะอันนี้
โอ้เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้จะออกส้ม
โอ
หุ้ย
ๆอันนี้กินได้
เห็ดเขาเรียกว่าเห็ดเกี้ยเหรอ
สวยนะเอาเก็บไปไหม
ค่ะเห็ดเกี้ย
เฮ้ยสวยมากเลยเก็บไหมเก็บเป็นหน่อยไหม
เอาไปผัดอร่อยอันนี้
แก่หรือยัง
หุ้ย
ไม่แก่
ฮะ
กินได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะลงไปเอาถุงก่อน
เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนก็ได้ใส่ห่อใส่
อ๋อพอใส่ใบตองดีกว่า
ตองโอ้ยเบียร์
ใช่ใช่ใช่ชอบมากเลยอ่ะอันนี้คือไฮไลท์นะน้องนัท
อร่อยอันนี้อร่อย
เห็ดเกี๊ยเห็ดไม้เกี๊ยเนี่ย
<laughs> มันเหมือนเห็ดเห็ดที่น้องการหรือเปล่าไม่ใช่นะคนละคนละแบบ
ลม
เออ
น่าจะมีเยอะอยู่นะ
นั่นแหละ
เหมือนเห็ดไม้ไผ่เนาะเยื่อไม้ไผ่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นเห็ดเกี๊ยมาใจให้เบียร์
มันมีเห็ดเกี้ยครับคนละอย่างกัน
อันนั้นมาจากนี่
แปลกแปลกแปลกนี่ เก็บก่อนเก็บก่อนฮะอ่ะ
ของอร่อยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอร่อยเอาไปทำต้มยำก็อร่อย
โอ้โห เก็บเลย จัดไปครับ
โอเค
เพราะว่า ของแปลก beerทริปชอบ <laughs> ครับ
นี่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 เห็ดหอม
โอ้
ไหนคะ
ไอ้กินได้ไหม
เห็ดหอม
ไม่ไม่ใช่
โอ้มีเห็ด
ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้
อันตรายนะโอ้ยต้อง
อันนี้
ไม่ใช่เนาะ
ต้องฟังคนท้องถิ่นหน่อย
เห็ดเห็ดธรรมดานะคะแต่เขาไม่กินอันนี้
อ๋อ
เห็ดขาว
อันตรายนะ <laughs> เรา
กะเหรี่ยงเขาจะเรียกเห็ดปู เห็ดปู
เห็ดปูใช่ไหม
ไม่กินกัน
ค่ะเห็ดปูเห็ดปูขาวเขาจะไม่กินเขาจะกินเห็ดปูแดง
อ๋อ ครับ อ่ะต่อเนื่องแล้วครับ
รอก่อนนะจ๊ะถ้าเจอ
สาวๆนำริ้วนู่นนะครับนะ ก็แต่ละสถานที่ก็จะมีวัตถุดิบที่แตกต่างกันไปนะครับนะรอบนี้จะเป็นต้นดอกหญ้าโอ้เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดนี่ก็กินมาได้นะน้องเนาะ
ไหนคะ
ไม่ใช่เห็ดพิษหรือเปล่า
อันนี้
มันดู
อันนี้ไม่กิน น่าจะเห็ดพิษนะ
น่าจะเห็ดพิษครับ
กิน เห็ดเยอะนะ
โอ้
ถ้ามาหน้าที่มีเห็ดอะเห็ดจะเยอะ
ครับ
เป็นชาวบ้านนี่จะแบกเห็ดกลับบ้านไปขายเลย
ค่ะ
ครับ
คนเมืองเขาจะขึ้นมาหาทางนี้นะ
ตอนนี้ทางก็ค่อนข้างจะ ชัน ขึ้นขึ้นลงลงเขานิดนึง อ่ะไปดูหน่อย
เห็ดเหลือง
อ๋อเห็ดเหลืองแล้วดูหน่อยดูหน่อย
โอ้ คล้ายๆฮาน
แป๊บนึง
อันนี้กำลังไข่อยู่
อันนี้คือกินได้ใช่ไหม
น้องๆเอาออกให้ดูหน่อย
ได้
อ๋อ
หมุนที่ด้วย
นะครับอันนี้ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ใช่เหมือนกัน
เอาหมวก
แต่มันกำลังจะ
ไม่เห็นหน้า
โอ้
ออก
โอ้
นี่นี่
มันกำลังจะออก
ถ้ากินได้ก็เก็บเลยครับจัดไปครับนะ
กินได้
เห็ดนู่นนู่นนู่นที่สวย
อันนั้นที่มัน
โอ้เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วอ่ะ
อันนั้นมันกำลังอันนี้มันบานเลย
โอ้อันนี้บานแล้วอันนี้คือกินได้ใช่ไหมครับ
กินได้
โอ้นี่บานแล้วดึงเลยเนาะเก็บเลยนะ แป๊บนึง
เอาเลย
อ่ะ ฝากหน่อยครับ โอ้โหนี่
โอ้
เก็บก่อนนี่
สวัสดีเนาะ
นี่เห็ดไข่ห่านนะครับกินได้
เห็ดยังค้างอยู่เลย
อันนี้คือต้องเก็บทั้งโคนเลยเปล่า
ค่ะได้ค่ะ
นี่ของจริงแล้วครับ
เห็ดก็ได้นะ
โอ้ไปไปมาเราจะได้เห็นมากกว่านี่เลยอะ <laughs> มากกว่าต้นดอกหญ้านะครับอ่ะเฮ้ยเก็บก่อน
เห็ดเยอะเนาะเดี๋ยวหน้าเห็ดจะมานะนี่
ครับ อันนั้นครับเปลี่ยนใบตองละครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวนัทจะทำเป็นโก
ทำดี
ได้ได้ครับเรารวมรวมกันก่อนไปไปมาเราจะกลายเป็นเห็ดแล้วครับตัวนี้เก็บเห็ดในป่า ที่กัลยานะครับโอ้ปกติมาชมบ้านเก่ามางานแต่งนะครับนะแต่ไม่ได้มาหาวัตถุดิบแบบนี้เลย ครับไป ได้หลายเห็ดละหลายชนิดป่ะต่อครับ อันนี้ก็ใช่นะอ่าน้าแป้ง
อ่า
ต้นนี้ใช่
อ่ะใช่ค่ะ แต่มันเล็กค่ะ
ยังใช้
มันเล็ก
ต้องเอาต้นต้นนี้ถึงจะเอาได้ค่ะ
ไม่ได้ เอาต้นใหญ่ๆค่ะ
ได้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 ไปตามไปเลยครับ ปกปกติ
ลิลลี่ฟันเป็นไหมจ๊ะ
<laughs>
ฟันได้อยู่ค่ะ
เอาเลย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 
ปกติมาแบบนี้กับแม่บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
บ่อยอยู่นะไม่ใช่เฉพาะแค่นานะ
ไม่ใช่
ในป่าก็เข้ามาด้วยโอ้โห โอ้เห็ดเลยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้นี่
ฮะ
เห็ดผิด
เห็ดกินไม่ได้
โอ้โหเห็ดใหญ่มาก
เห็ด
ดู ดูดูขนาดมือผมนะดูขนาดมือผมนะ
โอ้
เห็นไหมพี่
อันนี้เห็ดพิษนะแต่ว่าสวยหมายถึงว่า
พูดพี่เบียร์พูดหน่อยอันสีแดงนู่น
มันแปลกดีครับ
เบียร์
อ่ะ
แต่ว่าอันนี้เอาได้ค่ะ
ข้างหลัง เอาไปอันนี้ก่อน
มันใหญ่
ครับ
เดี๋ยวพี่จะลองเอาอันนี้นะคะ
ครับ
เจ้า วิธีเอาก็ฟันหนามออก
ค่ะ วิธีเอาต้องฟันใบมันออกค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
ครับ
เราจะมีอุปกรณ์มีดกับงุยค่ะ
มุยก็คือขวานนั่นเอง <laughs> มุยภาษาเมืองนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โอ้โหอย่างนั้นเลย
โอ้เอายากนะเนี่ย
ลิลลี่ลองไหม
ครับ
<laughs> ก็จะได้นานนะ
นี่
ฮะ
คะ
ก็จะได้แต่ละกอนี่นานอย่างนี้เลยนะ
ถ้าคุณไม่ช้ำนาน
โอ้โห อันนี้คือต้องมากับชาวบ้านกับคนที่ชำนาญนะครับเราก็ไม่เป็นนะ ครับดู
อดโทษอยู่ห่างๆขวานนะคะ
อ่ะอยู่ห่างๆก่อนอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับ
พลังงานเยอะมาก
นี่ โอ้ต้องใช้แรงเหมือนกันเนี่ยนะแป้ง <laughs> อ๋อแบบนี้เลย
ค่ะ เราต้องเอาค่ะ อันนี้ เอาให้ได้ค่ะ
โอ้
โอ
แบบนี้เลยเหรอ
้
ค่ะ แต่
อันนี้คือหนึ่งอัน
ยังค่ะ เราต้องไปผ่าอีก
ฮะ อ๋อต้องผ่าอีก
ใช่ค่ะ
โอ้นี่คือเขาเรียกว่าเป็นกอหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นี่คือหนึ่งกอแต่ว่าน้าแป้งบอกจะเอาสิบห้ากอโอ้โ
ค่ะ
ใช่ไหม
ห
ค่ะสิบห้ากอค่ะ
งี้ก็หมดแรงแย่เลยครับเนี่ย
ไม่หมดค่ะ
ไม่หมดนะโอ้โหนี่สุดยอด
โอ้
ก็เป็นการหาอยู่หากินกับธรรมชาตินะครับนะ กอดอกหญ้านะครับอืมแบบนี้เลย ครับ
นี่ไงที่คนฟันไปอ่ะ
มีคนมาเอามาเรื่อยๆเหมือนกันนะ
เนี่ยพี่เบียร์
มีคนมาเอาอยู่ค่ะ
มีคนมาเอาอยู่ตรงนี้ไง
พอฟันไปแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดูนะไปไปฟันตรงนู้นแล้วพี่เบียร์ไปดูตรงกลาง
ครับ อ่ะ
ตก
ขออนุญาตไปดูนิดนึงนะครับนะ
เราเอาแก่เสร็จแล้วเราต้องมาเอาอันนี้ค่ะ มาเอา
อ่ะแป๊บนึงนะ
ดูไปดู
มาจ้า
นี่ ก็ต้องผ่า
ใช่ค่ะ
ผ่าแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงต้นอะไรนะ อ่าที่ผมไป หนองเขียวอะครับ
ไปต้องเกาะ
ต้นตองกออ่ะก็กว่าจะเอามายากมากครับ
แต่อันนั้นเอายากกว่านะ อันนี้ต้นเล็กเนาะอันนั้นต้นใหญ่มาก
อันนี้ต้นเล็กกว่า ครับ แต่ว่าสิบห้าอันถึงจะทำกินได้นะเราก็มาลุ้นกันเรื่อยๆ
<laughs> อันนี้คืออันเดียวเหรอ
อันเดียวอยู่นะโอ้โหนะแป้ง
ป้าดทอ
ผมเกรงใจครับ
ไหวไหม ไหวไหมคะนี่
ไหวค่ะ
เป็นวิถี
เป็นกระสอบก็ได้ค่ะถ้าเป็น
ฮะ
เป็นกระสอบก็ได้เหรอ
ถ้าเป็นแม่นะคะ
แล้วแล้วน้องน้องลิลลี่ปกติได้กี่อันครับ
ทั้งวันได้สิบอันเอง
ทั้งวันได้สิบอัน
ลิลลี่เดี๋ยวลองโชว์สักอันให้พี่ดูนะ
ได้ค่ะ
แต่แต่สำหรับพี่ถือว่าได้เยอะนะสิบอันเนี่ย
แล้วก็ แล้วก็ให้beerทริปลองโชว์นะ
ครับ
<laughs>
อ๋อดูดูก่อน
อ๋อมีได้กินข้างใน
โอ้ ดูใกล้นะ
ดูดูใกล้ๆ
ข้างในกินได้
โอ้
โอ้กินสดก็ได้นี่เขาบอก
ครับ
ค่ะกินอย่าง
ใช่ค่ะ
โอ้
นี้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ลองชิมค่ะ
ว้าวไม่รู้นะเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
อร่อยหวาน
ครับ นี่ค่อยๆดูไปเรื่อยเห็นไหม กว่าจะได้แต่ละกอนะ อือ
อืมอ๋อ
คล้ายๆต้นตองกอจริงด้วยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่อันนี้จะหวานกว่าแล้วก็อร่อยกว่าค่ะ
ครับ ตองกอผมว่าก็อร่อยนะแต่ตองกอเอายากมากเพราะเป็นต้นใหญ่ครับแต่นี่ต้นเล็ก
ใช่ค่ะน้ำมีหนามเยอะค่ะ
ครับ
แต่อันนี้ไม่ค่อยมีค่ะ
อืม นี่ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ โอเคได้เห็นวิธีการ
ค่ะอันนี้กินได้ค่ะ
หา อ๋อกินได้เลยเหรอ
ชิมดูค่ะ
ชิมเลยพี่เบียร์
กินอันอ่อนๆนะคะ
อันอ่อนๆนะคะ
ที่อ่อนๆนะคะ
อ๋อ
โทรศัพท์ตก
ได้ แบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
ครับ ชิมครับ <laughs> อืม
หวานกว่ากะ
หวานกรอบ
อร่อย
หวานมันอ่ะ ชิมดูชิมดู อืม เสียดายอ่ะมันจะไม่ได้ทำอาหารผมกินไปแล้วอ่ะ
แก่หรือยังคะ
ผมชอบนะ
นม อร่อย
อันนี้อ่อนๆ
เหมือนยอดมะพร้าวอ่อนเลย
เอาจริงๆนะครับ
แต่หวานมากไม่มีความขม
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องก็จะขมนิด
ถ้าถ้าให้เลือกความชอบระหว่างตองกอกับอ่า ต้นดอกหญ้ากอดอกหญ้าผมชอบอันนี้มากกว่านะสำหรับส่วนตัวนะอร่อยกว่าครับนะแป้ง
ๆล้ำ
ค่ะ เพราะว่า
ไอไอตองกอจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เออผมชอบแบบนี้นะเอาขอขออีกหน่อยเออ
หวานไม่มีรสขมเลยค่ะ อืม
หืม
เมื่อโอน
แบ่งทุกคนไหมคะนี่
หมดละหนึ่งอันขออภัยด้วยนะครับ
แบ่งแบ่ง
เอาเลย
เดี๋ยวไปหา
<laughs>
ค่ะ
ต่ออ่ะอร่อย
กินได้หมดเลยค่ะอันนั้น
เอาวีระครับอืม
แต่เราต้องแกะอันดำๆออก
ครับ
อ๋อ
กินได้หมดเลย
แต่
อร่อยกรอบ
อันนั้นก็กินได้นะคะ
อืม
ที่ข้าง อันนี้
อันที่หัวมันนะเอออันนั้นเขาเรียกว่าหัว
ครับ
เดี๋ยวไปแกงดีกว่าเอาเกรงใจ
กินเลยค่ะ
กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
อ๋ออันนี้ทางอันนี้กินได้เนาะครับก็เดี๋ยวไปแกงต่อดีกว่าครับตาบื้อตาบื้อ
กินได้ค่ะ
<laughs>
ครับอือหือไป
มาค่ะ
หากันด้วยครับ
หากันต่ออีกสิบสี่ต้น ถึงจะได้หนึ่งถ้วย หนึ่งหม้อ
นี่ไอ้เก็บไว้ตรงไหนดีครับ
กินบะหมด เอาถุงมาใส่ยัง
เอาฝากฝากน้องเขานะเก็บนะครับ
ใส่ในกระเป๋า
แต่แป้งบอกว่า ถ้าไม่มีข้าวเขาจะเอา ต้นดอกหญ้าเนี่ยไปทำเป็นข้าวเบอะ ผสมกับข้าวนะครับเนาะ ครับ
เมื่อก่อนมันไม่มีข้าวเนาะ
ครับ อืม ก็มาติดตามรับชมกันด้วยนะครับก็จะได้แต่ละอันนะเราก็เห็นวิธีการ เอาต้นดอกหญ้า ต้องเป็นกอกอต้องใหญ่พอสมควร อันเล็กไม่ได้นะพอได้กอมาแล้วก็ต้องมาผ่าเอาเนื้อเยื่อข้างในมากิน อืมแปลกนะ โอ้ไม่ธรรมดานะอาหารชนิดนี้ครับแต่ว่าผมเจอเห็ดพิษอีกแล้วครับ เห็ดพิษมักจะมีความสวยงามนะครับดูโอ้ ก็ไม่อยากจะให้พี่น้องมาหลายก็พยายามอยู่ห่างๆนะครับเนี่ย สวยงามมากไป ต่อครับ ทางก็จะชันนิดนึงนะ
งามเนาะเฮ็ดอ่ะ
ครับเห็ดสวยครับ เห็ดพิษมักจะสวยนะ
เห็ดเหลืองนี่จะแก่แล้ว
โอ้เจอเห็ดเหลืองไหมดูหน่อยดูหน่อย
แล้วถุงมาแค่ไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงนะครับไปละ
อะไรไว้อะไร
อันนี้กินได้ใช่ไหมครับเห็ดเหลืองเนี่ย
อันนี้กินได้อัน
ลุยเอออาซิซื้อเลยไหม
อันนี้อันนี้
โอ้
อันนี้กำลัง
อันนี้เห็ดไข่ห่าน
ใช่
อันนี้ได้เนาะ
เหมือนกัน อันนี้จะบานแล้ว
ครับ
อันนี้ได้อยู่ค่ะ
ครับ ดูก่อนอะไรครับ อืม นี่ ครับโอ้ไปไปมาแล้วก็เห็ดก็ใช้ได้เนี่ยเอาไปทำอาหารกลางวันนี่ได้เลยครับ
อันนี้บานบานมาก
แต่นี่บานไปแล้วเนาะ เอาไหมครับเราไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาเนาะ ไป
อันนี้ต้น
โอ้
ต้นกวาง
ต้นกวางเอาไปทำอะไรครับ
กวางจะชอบมากิน
อ๋อต้นที่กวางชอบกิน
ใช่ค่ะอันนี้เลยแบบนี้เลย
ครับ อืมแบบนี้เลย
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จะมีเม็ดด้วย
ต้นด้วงกวางนะแล้วก็เดี๋ยว ไปแล้ว <laughs> น้าแป้งโหรวดเร็วทันใจมาก beerทริปตามไม่ทันมัวแต่ชมเห็ดนะครับ ต่อแล้วครับ น้องแป้งบอกว่าอ่าน้องแป้งอ่ะ <laughs> น้องลิลลี่บอกว่าทั้งวันหนูได้สิบอันใช่ไหม สำหรับพี่ถือว่าเยอะจ้ะ พี่นี่อันเดียวจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ ครับ นี่เห็นไหม
ไปหาเสื้อเย็นเหรอ
โอ้ก็ ใบนี้สามารถเอาไปทำอ่า
ทำไมกวาดก็ได้ค่ะ
ไม้กวาด ครับ นี่ต้นสามารถทำประโยชน์ได้นะครับโอ้โห แต่เยื่อนี่อร่อยจริงๆครับผมไม่เคยกินนะครั้งแรกเลยครับ ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงครับ นี่ สิบห้าอันนะโอ้โหดู <laughs> แข็งแรงมาก <laughs> ครับ
อันนี้ใหญ่
น้องนัทปกติทำแบบนี้บ่อยไหมครับ ไม่บ่อยเท่าไหร่
ก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ค่ะนานๆจะได้ทำ
ไม่ค่อย นานๆทีนะ
ค่ะ
ต้องให้น้าแป้งมานำทีมแบบนี้แหละครับ
ส่วนใหญ่นะแป้งจะไปกับแม่มากกว่า
อืม
ต้องจะเอาให้ถึงสิบห้าอันแล้วก็มา
ค่อยผ่า
ค่ะทีเดียว
ผ่าเนาะ
ได้เลยงั้นตอนนี้เรา
ช่วยกันถือไป
ค่อยๆอ่า
รวบรวมกัน
รวบรวมก่อนเนาะเอาให้ครบก่อนครับโอ้ น้าแป้งเหนือแย่แล้วเนี่ย
สลับสลับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ครับโอ้โหนี่แข็งแรงมากครับ
ไม่ได้ค่ะเราหรอก อันนี้ค่ะพาเราพี่มอสพาเราพริกและปู
ชอบคอยเจ็บไข้นะ
เก็บไว้ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่จริงๆอ่ะพูดถึงว่า
หนัก
มันหนักเลยนะเนี่ย
โอ้หนักนะเนี่ย
เราต้องเอามา
แต่ได้กินนิดเดียว
ใช่ ของเหลาเลยนะเนี่ยของเหลาในป่านะโคเอี้ยง
ค่ะใช่ปะโทเนี่ย
ครับ แปลกของแปลกเนี่ยนะดู
สวยดีเนาะ
ครับ
กินได้นิดเดียวข้างในมันนะ
ครับ
โอ้โหแต่หนักแบบสามโล
<laughs> ไปไปเรื่อยๆ
สิบห้าสิบห้าอัน
เดี๋ยว เราจะมารวบรวบรวมผลงานในท้ายคลิปเนาะ
ค่ะ
ว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนครับโอ้โห
แล้วก็มาฟันทีเดียว
ไม่ธรรมดาครับทริปในวันนี้ครับแต่ละสถานที่แต่ละท้องถิ่นก็มีความน่าสนใจพร้อมให้เราไปค้นหาเสมอนะครับนะ
แล้วเราจะเอาวางตรงไหนดี
โอ้โหที่นี่อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับคาบเกี่ยวระหว่างจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัด maehongson นะครับ
มาเจออีกแล้ว
อ่ะ ต่อครับ อันนี้คือต้นอะไรจ๊ะน้องลิลลี่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะจะเป็นสมุนไพรมันจะคล้ายๆกับต้นอีหลึงค่ะมันหอมๆค่ะ
อ๋อเหรอ เหรออ๋อ
ค่ะกินได้ค่ะ
กินได้ใช่ไหม
รสชาติคล้ายกับผักอีหลึงเลยค่ะ
ตอนนี้คือจะเก็บไปทำอาหารในกลางวันนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อได้เลยจ้ะครับ ตาบื้อตาบื้อครับ
เดี๋ยว
อ่ะน้าแป้งก็มาหยุดยังครับ
เอาวางเอาวางก่อน
โอ้โหหัวหมูทะลวงฟันของจริงครับคนนี้
อยู่กับแม่
อ่ะ
แม่หมูก็
ดู
หมกแป๊บนึงนะหมู
โอ้นี่
เอาไหมลิลลี่ลองไหมพี่เบียร์ลอง
เดี๋ยวรอที่มันไม่ชันก่อนค่ะ
รอที่มัน
อ่าได้ได้ได้
อ๋อไม่ชัด
เพราะว่าทางจะชันนะ ศูนย์ถ่วงแล้วก็จะยากนิดนึง
อ๋อ ฟันโคนแล้วก็ถีบเลย
แบบนี้เลย
โอ้โห
ไอ้ไอ้แบบนี้ไม่ตายนะคุณน้าเนาะ
ไม่ตายค่ะ เดี๋ยวจะแตกข้างๆในค่ะ
ไปที่ไปเก็บมาให้คุณน้าหน่อย
อ๋อได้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 ครับ อือ
โอ้โหเหมือนอะไรไม่รู้เนาะหัว
มันแปลกดีนะคุณน้าครับ
ค่ะ
แปลกมากไม่เคย
ใช่
ถ้าเวลาเราจะเอาน่ะ
กิน
ต้องเอาข้างในด้วยค่ะ
ครับ โอ้
อันนี้หนักแล้วเนี่ย
หนักนะเราเอามากองกองรวมกันก่อนดีกว่าเนาะ
หนักข้างนอก
<laughs> เดี๋ยวเราจะเหนื่อยกันอ่ะเรื่อยๆครับสองแล้วครับเดี๋ยวเราจะสามสี่ห้าหกเจ็ดจะตามมาเรื่อยๆนะนะเนาะ
สองละ
ค่ะ
ครับนี่น้าแป้งของเราโหสุดยอดจริงคนนี้ถ้าไม่มีคนนี้เราทริปในวันนี้คงจะไม่สำเร็จนะเนี่ยครับ
นะเบียร์ทิพย์
ครับน้าแป้งบอกว่าเอ่อ การฟันแบบเนี้ย ต้องมีวิธีอีก
ค่ะ
ครับ โอ้โห
โอ้ ตายละเหนื่อยคนเดียวเลยวันนี้
ครับ คือเอ่อ woman of the match เลยนะวันนี้เนี่ย
แต่เดี๋ยวรอกินอย่างเดียวแล้วกันเนาะ
<laughs> ครับ
ทำอาหารเดี๋ยวให้ สาวโชว์ แทนคุณแม่
โอ้ แป้งนี่แข็งแรงมากเลย อันนี้หามาตั้งแต่เล็กๆเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะหาตั้งแต่เล็กๆนะคะ
โอ้โห ครับโอ้โหนี่คือ วิถีชีวิตที่สืบทอดกันมายาวนานแล้วเนี่ย ปกติก็ไปกับคุณพ่อคุณแม่นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ นี่
เมื่อก่อนคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ไปเนี่ยค่ะ จนทำได้
โอ้โหเนี่ย ผมว่าเป็นวิถีชีวิตที่น่าค้นหามากๆครับเห็นไหม
นี่ได้แล้วหนึ่งอันค่ะ
นี่ได้แล้วใช่ไหมโอ้โหเห็นไหม
โอ
สวยงามมากเห็นแล้วอยากกินอีกแล้วนะ
้ เบาอ่ะ
<laughs> เห็นแล้วอยากกินอีกแล้วเนี่ยเพราะมันอร่อยจริงๆครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับของกินในป่าแบบนี้นะ
มันหนักตรงข้างนอกนะน่ะ
ครับ
ข้างในไม่หนักเหรอ
มันหนักตรงกอมันนะครับนะ
ค่ะ
ครับ
โอ้ย
เห็นไหมพอเหลามาเรื่อยๆก็จะเหลือนิดเดียวข้างในครับ นี่ ไอ้เยื่อข้างในสุมจะเป็นก้านให้เราเลยเนาะ
ค่ะ
ครับก้านอ่อนๆเลยเห็นไหมแกะแบบนี้เลย เพลินนะครับ คนทำเป็นก็ดูเพลินเนาะ แต่ไอเราถ้าเราทำนี่คือน่าจะหอบใช้ได้เลยครับ นี่
ยุง หรือว่าที่ฉีดมา ไม่ค่อยเยอะนะ ที่ไปทุกที่อื่นนะเยอะกว่านี้อีก
นี่แกะแบบนี้เลย
เสร็จค่ะ
ครับโอ้โห
โอ้สายละ สู้ๆอันที่สาม
<laughs> นี่โอ้โห สุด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  นับถือน้าแป้งมากครับอือหือนี่
สุดยอดเนาะ
ครับ
เอาเฮีย
นับถือนับถือครับ อ่ะ นึกว่ากระดูกหมาไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย
อร่อยมาก
ครับ
ไปด้วยปะทบ
ครับตอนนี้ วัตถุดิบเราก็ได้ล้นหลามครับ <laughs> ได้ทั้งอ่า อะไรนะต้นอ่อนดอกหญ้านะครับเนาะแล้วก็เห็ดนะครับ โอ้โห มื้อกลางวันนี้น่าจะอร่อยแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
นี่ไหม กอต้นแบบนี้เลยครับโอ้โห
ไม่ได้ เล็ก
เล็กอยู่
อันนี้ถือว่าเล็กนะครับเนาะครับ ป่ะต่อเนื่องครับ
สรุปต้องใช้ต้นแก่ๆ
ครับสังเกตว่าทางจะชันมากเลยนะครับ
ขี้อะไรบอกก็แล้วขี้ยะ เขาเอาแล้วหน้าร้อนหรือว่าหน้าไหน
อ๋อ เห็นไหมต้นที่ เอาได้มันจะเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
วิธีสังเกตให้ดูยังไงครับ
อ๋อ เป็นแบบว่า
หมายถึง
ยอดอ่อนข้างในนี่มันจะ
อ๋อวิธีสังเกตยอดอ่อนข้างใน
อันนี้ค่ะ ใช่อันนี้
มันจะเยอะใช่ไหม
ใบอ่อนๆเนี่ยค่ะ
เอาใบนี้นะตัดไปแล้ว
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไร
ลิลี่ลุย
ลิลลี่ เชื้อไม่ทิ้งแถว ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นหรือเปล่า <laughs> เอาแล้ว
ดูสิจะ
ได้ไหม
เป็นตะกอนเหรอ
ครับ
เวลาคุณสิแก
อืมนี่
อัดด้วย
โอ้ ปกตินี้ชาวบ้านเอาไปขายไหมครับหรือว่าเอากิน
เอาขายก็ได้กินก็ได้ค่ะ
ขายก็ได้กินก็ได้
น่าจะห้าอันยี่สิบ
ห้าอันยี่สิบบาท โอ้โหเหนื่อยนะเนี่ย
เลย
ห้าอันยี่สิบบาท
แต่คนที่ทำทำนานๆเขาชินแล้วไงเขาก็
อ๋อแต่ถ้าเป็นคนพื้นราบอย่างพวกผมนี่คือลำบากเลย
อันนี้ นัดก็ลำบาก
โอ้
ดูลิลลี่วันนี้จะได้ไหม
<laughs> ครับ อ่าลุ้นลุ้นครับอ่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็มาเทรนอยู่ใกล้ๆละ
งงว่าจะทำยังไง
นี่โอ้โห <laughs> นึกว่าลุ้นมวยกันนะ โอ้โห โอ้โหได้แล้วนี่เห็นไหม
นี่นะคะตอนนี้นะ เก่งเก่งเก่ง
สวยงามครับ
เหมือนหัวอะไรไม่รู้อยู่อะ
ใช่ คือ
หัวปีศาจ
พาเกสิเลย
ได้เสร็จก็ต้องมาพาไปนี่อีก
สายละ
ห้าอันยี่สิบบาทครับอืม
เผื่อให้เขาไปเถอะสี่สิบอ่ะ
เนาะผมเจออย่างนี้ที่ท้องตลาดนะให้ไปเถอะครับ
เนาะ
เพราะว่ารสชาติมันอร่อยจริงๆใช่
เราเจอเราต้องซื้อ
หวานมัน
ถ้าเป็นถ้าไปตลาดนะเราเจอไอ
อร่อย
ไอเทมลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะผมจะซื้อมาทำอาหารแน่นอนครับ
อร่อยมากเนาะ
อร่อยครับหวานมันครับ นี่ โอ้โห เป็นการหาอยู่หากินของชนเผ่านะครับ ครั้งแรกของ beerทริปเลยครับ
ที่ว่าไปหาใบตองก้อยแบบตื่นเต้นนะ
ใบตองก็คือมันเป็นต้นใหญ่ๆต้นเดียวจบ
ใช่เหมือนต้นมะพร้าวน้อยน่ะ
ต้นเดียวจบเลยแต่อันเนี้ยต้องใช้จำนวนหลายอันอันนี้ก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง
ต้นหลายต้น
ครับ ใช้จำนวนเยอะหน่อยเหนื่อยนิดนึงครับ เนี่ยเห็นไหม
แกอีก
ต้องแกะแบบนี้อีกโอ้โห แป้งไม่ธรรมดาครับ นี่ยังไม่เห็นสเต็ปการ หาปลาของน้าแป้งนะใช่ นี่เรายังไม่เห็นอีกนะเนี่ยโอ้โห
จับปลาตอนกลางคืนน่ะเก่ง
ครับ
อืม
หอม ใส่หมกอะไรก็อร่อย
หอม
นี่ได้แล้วโอ้โหเก็บไปเรื่อยๆครับ
โมเลมาแล้ว
โค้ชเองประทับใจไหมครับ
แผนกเก็บ
เก็บไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานท้ายคลิปเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ให้น้าแป้งหัวหมูทะลวงฟัน จัดการให้เราเรื่อยๆครับ
จะนั่งรอตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวลงไปเอาข้างล่าง นั่งที่นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ลง
ค่ะค่ะ
อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
เอาลูกสาวไปด้วยเหรอ
ตาเบลือครับตาเบลือเนี่ย อ่ะสาวๆมาหยุดยั้ง beerทริปก็มาหยุดยั้งครับตามมาห่างๆอย่างห่วงๆครับอ่ะ ไปเลยครับ
ไหนที่
นี่ อื้อหือ ผมว่าสักสิบอันน่าจะพอทำกินแล้วครับ
ค่ะ
สิบห้าอันเยอะไป แล้วก็เดี๋ยวน้าแป้งจะเหนื่อยไป
ไม่เหนื่อยค่ะพี่มาตลอดอยู่แล้ว
อ๋อครับ ตื่นเต้นครับ ปกติน้องลิลลี่ชอบกินไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบอยู่นะ ส่วนใหญ่นี่เข้าไปทำเมนูอะไรกันครับ
เข้าเบอร์ไม่ก็ต้มกับเห็ดหรือก็ กินธรรมดาแล้วก็ใส่เนื้อหมูก็อร่อยค่ะต้ม
โอ้เหรอ
ต้มกับเนื้อหมูค่ะเพราะว่ามันจะให้รสชาติหวาน
ใช่ใช่มันจะหวานมันมากเลยพี่ชอบอ่ะครับ โอ้ทำได้หลายเมนูนะครับ อืม แค่คิดแล้วก็หิวข้าวแล้วเนี่ย <laughs> ครับ อ่ะผมจะถ่ายทำให้เพื่อนรับชมให้ดูอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ถีบแบบนี้เลยครับ ถีบเสร็จแล้วต้องมาผ่าเอาเนื้อในอีกครับเยื่อข้างในครับ
โยมาแค่
นี่ แข็งแรงมากเลยอ่ะครับ นี่ครับคนดอยเขาแข็งแรงเพราะว่าอยู่กับธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกายแบบนี้เห็นไหม โอ้
แล้วก็ออกกำลังกายแบบเนี้ย
ครับใช่ใช่เนี่ยผมนี่ต้องมาฝังตัวสัก สองเดือนดีไหมเนี่ย <laughs> ผอมแน่นอนครับสักเดือนหนึ่งอะ ครับ ได้แล้ว
จะไปแอวปลาย
ครับ อ่ะ ตับหรือ จ้ะ
ๆใช่ว่าจะกรอบบางเขาพีซีเกม
กามไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวผมจะลองสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับจะใช้ขวานจามก่อนนะขวานจามเสร็จแล้วก็ถีบ ถีบเสร็จแล้วก็จะเอาเนื้อในแต่เนื้อในนี้ผมว่าผมน่าจะไม่ถนัดแน่เลยขอเป็นเป็นตอแบบนี้แล้วกันนะอ่ะเป็นกอแบบนี้ก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต
ใช่ค่ะ
ฝากนะครับ ฟันเอาเฉพาะอ่านี่นะ
ค่ะ
โอ้โห
โอเค
โอ้รู้ไหม
แรงๆหัวหายหมดเลย
หัวหายหมดหรือเปล่า
ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ค่ะ
โอ้โห สำเร็จไปเทียบ โอเค
โอ้โห
โชว์หน่อย ความภาคภูมิใจ
โอ้โห
ถือถือขวานข้างหนึ่ง
เบียร์ทิพย์
หัวมีไหนอ่ะ
beerทริปสำเร็จแล้วแต่ว่าเหงื่อมาเหงื่อนำเลยครับ
โอเค ปอกต่อค่ะ
บอกได้น่าจะไม่ไหวอ่ะ
อ่า
ครับตาเบ้อตาเบ้อครับ
เดี๋ยวดูหัวของ beerทริปจะเล็กจะน้อย
ค่ะ
น้องซื้อ
น้องซื้อน้องซื้อลองดูมั่งอ่ะ
คนละต้นนะโอ้
โอ
แป๊บเดีย้วเองอ่ะ
ซื้อก็ได้ครับ
เขาก็ไม่เคยหาเหมือนกัน อย่าให้เขาลองดู
อ๋อเขาก็ไม่เคยหาเหมือนกัน
แรง แรงเยอะนะเนี่ย
แต่แรงเยอะกว่า beerทริปครับ
ระวังปิวนะคะ
นี่
โอ้โห
เหมือนนึกว่าเชียร์มวยครับตอนนี้
เฮ้บาลีบาลีบาลี
สิบอันเป้าหมายเรา
โอ้แป๊บเดียวเองอ่ะ
เสร็จแล้ว
สุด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 
ให้ให้นัดลองผ่าดูค่ะ
ฮะ น่าจะลองพา วัตถุดิบชั้นเลิศ
ครับ
หินขายที่ตลาด
กว่าจะได้กินนะ
อย่าอย่าต่อนะคะเผื่อให้เขาเถอะ
ครับไม่ต่อครับ ใช่
ค่ะ
ครับทิ้งท้ายกับน้องนัทขอมาปอกเอาข้างนอกออก เอาเยื่อข้างในนะนี่ทุกคนได้สัมผัสวิถีชีวิตกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะแต่ต้องยกเครดิตให้น้าแป้งคนนี้นี่สุดๆถ้าไม่พามานี่ไม่สำเร็จนะทริปในวันนี้ครับอ่ะไม่ทริปก็หอบละโอ้โหเนี่ยแค่ปอกเอาเยื่อข้างนอกออกนี่ก็ว่ายากแล้วใช่ไหมยากก็หน่อยเนาะ
เสร็จแล้ว
ได้แล้วโอ้โหตาบรื้อตาบรื้อครับนี่ได้เยอะเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
ช่วยอะไรดีเนาะ คนรู้ที่แต่ซื้อให้มีกี่ขับเบื่อเนาะเอาดีจ้ะจะให้
ก็ได้
ถ้ามาอีกฤดูหนึ่งมันจะมีด้วงหน่อที่เจาะกินข้างในมัน แล้วเราก็จะมาแกะเอาด้วงหน่อ
ครับ เอาเหรอ
ใช่ เอาไปทอดอร่อย คล้ายๆด้วงสาคูอ่ะ
คล้ายๆ คล้ายๆด้วงมะพร้าวด้วงสาคู
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนจะใหญ่กว่าและจะมันหวานหวานกว่า
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเห็นไหม
แต่เสียดายมารอบนี้หาไม่เจอสักตัว
หาไม่เจอสักตัวเนาะ
ค่ะ
ครับโอ้นี่ทำมาอีกฤดูหนึ่งนะครับ
น่าจะไม่ใช่ฤดูเขา ก่อนกลับบ้านเจอเห็ดไข่ห่านยักษ์ค่ะนี่ขอโทษใหญ่มากสวยมากเลยค่ะนี่กินได้นะคะ ใหญ่มากเลยนี่ดูมือ มือเทียบกับเห็ดนะคะ ว้าว เท่ามือเลยค่ะใหญ่
อันนี้คือเห็ดไข่ห่านเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ใหญ่มาก
เท่าหน้าเลยนะเทียบกันหน้าเหรอ
ครับ ดู
อีอี เท่าหน้า beerทริปเลยค่ะ
ครับใหญ่จริงๆ โอ้โหครับ เจองูเขียวครับต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับ โอ้โห มือสั่นครับ อ่ะ เจอแค่นี้นะ โหน่ากลัวมากครับ